สบายดีพี่น้องสิพากันไปหาเห็ดตอนสวยๆเนาะอยู่ทางมันคึมสัมภะเขาว่าได้แต่จะไปลองเบิ้งพี่น้องจ้า ไปกันหลายคนอยู่จ้า พี่น้องเอ้ยมาเพาะหมู่กลางทาง สบายดีเจ้
สวัสดีจ้า
เออ สิไปหาเห็ดนี่คือหัวหน้าเจ้เงินนั่นเองเพิ่นมาก่อนแล้วอยู่ในป่านี่
ยังไม่ได้ได้ สบายดี
เออนี่คือสาวสมนะจ้า บ้านโน้นน้ำแท่งมาเฮ็ดหาเฮ็ดน้ำกัน
เขาสิเห็นบ่
เขาป้าละมันพี่น้องเอ้ย
จะมาเฮ็ดเขาจะจนเมื่อแล้ว
เมื่อกระสร้างเลยเฮาเฮาก็มากะเที่ยเฮาโชคเฮามานก็ได้เฮ้ย
นี่เนาะ กอดจะเพียงสองโมง
เออ มื้อนี้หัวหน้าพาหาเจ้เงินนั่นเอง พี่น้องเอ้ย มันก็เห็นเป็นบุญตามาฮอดนี่ดอกหนึง นี่ดอกหนึง เฮ็ดกะยังงามอยู่ เฮ็ดใบตองลาย เออเห็นอีกแล้วดอกหนึง เฒ่าแล้ว มีดอกน้อยมันพี่น้องเลย โอ้ย เหี้ยเขาลวยออก นี่ต้องดองออกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆนึง เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเคลียร์ละ มันขึ้นมา
อุ้ย ป้าปีนแข็งแรงเลย
จะตาปีนบอก <laughs> จะเรียกว่าเห็นเห็นแต่ว่ากระตาปีน งามอยู่ มันเห็นจ้ะ เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ่อหน้าเฮ็ดอีกแล้วเด้อ หนึ่งที่มันเฮ็ดกินหรือบ่
มันเลยดังเลยแบบนี้เนาะ
เออ แล้วหาบ่เห็นที่ดอก
เดี๋ยวนะคือพ่อจะบ่เห็น พ่อพ่อได้แน่นี่นะ
เหี่ยวบ่
เออ
เหี่ยวก็เอา
เอาเลยซะ มันก็แม่นขี้ดินเนาะ
กินกระแด้งเลย เฮ็ดเดือนห้ามันยังหม่นออก มันจะคือใบตองเนาะ จะไปข้อล้ำค่ะนั่นได้บอลละดอก ที่พ่อแกงง่ายๆบ่ ฮะ มาหาจื้อหมองไว้บ่ อืม พี่น้องเอ้ยเฮ็ดนะบ่ได้เข้ากระต้าเพราะปุลซี่หาดอกสมเบิ่งดูกระต้าเตอน่ะ ได้บ่คะ เท่านี้บ่
อืม
เออนี่นะเฮ็ดนะพี่น้องจ้าเอ้ย เจเงินเพิ่นพามาเมื่อวานนี่มาเมาเอาจนหมดบัดมื้อนี้ผัดว่า
พามาตากแดดวันนี้จ้าเฮ็ดกับบ่ได้แดดกับแดดนี่นะ มาหาเฮ็ดตอนสิบโมงเช้าจ้า จักโมง
พูดผู้มานํกันแล้วย่างเป็นไล่ๆเฮ็ดเอาบ่ได้ดอก
มันเฮ็ดพ่อ
สิไปเข้าอีกดอนนึงพี่น้องเอ้ย เพื่อว่ามันได้แกง สาวสมศรีว่าบ่อยากรอดและพี่น้องจ้า สมศรีว่าเมื่อยแห้ง เลาะละเมื่อย
ขนาดมืออาชีพนี่นะ
มารวมคนสะสมในรายกูมู
อืมเพิ่นเด็ดอะไรกัน
เอองามเด้อสาวสมศรี
อืม
เจ้าคือหาเป็นแท้กว่า
โอ้ย
ให้ยายเงินยายเงินบอกพ่อเตะกระต้าทิ่มเลยบ่คะ
เตะกระตาถิ่มอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยกระตาประมาณที่เตะถิ่มอยู่เดี๋ยวนี้นะ
กระต้าบ่มาน เออ
หมู่ก็โทรมาเดี๋ยวนี้นะให้ไปเลี้ยงผู้บ่าวน้อยเดี๋ยวนี้นะ
โหเอามาแล้วนะเตะทิ่มจะไปหาเลี้ยงแล้วเจ้ายังไปเลี้ยงก็ว่าไป
สิมีเนี่ยไปเลี้ยงบ่ได้หาโทรศัพท์ก่อนเด้อ
เออ
โทรเข้ามาเลยฮัลโหล เฮ้ยบ้านเนี่ยไหนโตนะ โอ้ยรวดเองไปเรียกผู้บ่าวน้อยอย่าบ่เฮ้ยเองมีเงินบ่เฮ็ดเองก็บ่ได้นี่นะเองมาสิเตะกระต้าถิ่มอยู่เดี๋ยวนี้นะ วันนี้ฮะ
โอ้ยบ่ยากบ่ยากบ่มีเงินน่ะบ่ยากเจเงิน
เฮ็ดแนวไหน
ไปขายหอย
ก็สิซื้ออยู่บ่หน้าตานี่จะซื้ออยู่บ่หอยหอยมันจะใส่น้องบ่า
หอยยังค่ะค่ะ
อันนี้นะ ว่าว่าสิหาเฮ็ดน่ะไปขายเฮ็ดจักร้อยสองร้อยเลยเองว่าเอง
บ่ได้เลี้ยงผู้ว่าว
พอได้เลี้ยงเหล่าข้าวผู้บ่าวน้อยนะเฮ้ยเองว่าเออ
หาหอยเรือละเมื่อละก็จังขาย อยากไป
หอยเรือก็พอได้เดี๋ยวนี้ตายแล้วพี่บ้าวน้อยสิถ่าถ่าอยู่ไสเฮ้ย ใส่ลมเย็นลมเย็นอยู่ไสนอบ่า ตายแล้วบาด
เด้อ มันแดดอะไรมันร้อนเนาะ
ตายคักๆบัดนี้โอ้ยโตก็มาชวนเองดูกระรอเนาะเฮ้ยเองสิมีเงินบ่หาก็กินแล้ววังหันนี้โดด ตายเลยเอ็งยังอยู่ป่าเฮ็ดอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนี้นะอย่าพึ่งเด้อ จักหน่อยจักหน่อยโอ๊ยไปก็ได้ซะนะ
ลงป่าละเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เมาแดดแล้ว
ยแค่นี้แหละจ้าจะไปเลี้ยงผู้บ้าหน่อยเด้อจ้า
อืม ป๊าบพี่น้องเอ้ย จะแม่นว่าหาเฮ็ดบ่มานมื้อนี้น่ะจะแม่นมันตูน โมมาน่ะได้เต็มตาเมื่อเต็มตาเมื่อมาอ้างน้ำมันลิตรเท่าไหร่ก็ว่าแต่ว่ามาหาผู้ข่าวมาเลยลงป่าลงแหลนอยู่นี่ เมื่อยพี่น้องจ๊ะ
ออกจากป่าก็บ่ได้หรอ
พี่น้องมารับเอาแน่บ้าง
พี่น้องเอ้ยเมื่อย ชูนให้ได้เงิน อยู่ดีๆเนาะพอว่าโทรมาว่าบ่ป้าบ่ได้เฮ็ดหลายเลยเด้อเพิ่นน่ะมาก่อนฮอดทางแว่นะพ้องเลย จะแม่นว่าใส่หัวขนาดจีเงินนะหลอกกันมามาเมื่อยกินน้ำเบิดทะเลตุกเลยเนาะ ไปได้บัดในเมื่อได้ สิไปหาทางออกทางได้บัดนี่นะ
ลงเอาเลย
สม ทางไหนทิศเมื่อเอา แม่นบ่
เอานี่นะมาทางนี้นะมันอันเขามาแล้วกันเลย
แม่นบ่
ลงเลยแหละนี่พี่น้องจ้า
ลงไหน
มันป่าไม้กว้างนี่นะมาน้ำกันนะจะค้นนี่นะเบิ่งดู
สองสี่หก แปดคน
คันเขาว่าคันว่าลงป่าให้ยืนซี่ซี่มือเป็นทิศไปมันจึงสิจื้อ
สี่ไปทางไหนอะสม
บ่จาก
ให้ชมเป็นให้สาชมเป็นหัวหน้าเด้อพามือไปชมไป เป็นนายพรานมึงรู้จักมือ
ไปนะแม่
ไปเป็นนายพราน
นี่ใช้ทางเมือบาดนี่
ไปไปทางที่นั่น
ไป
มาทางเก้าแล้วเห็นเนาะ ก็ลงที่ไปเด้อข่อยจ้า
ตลาดบ้านดงพุ่นบาดนี่
บ่มีคนใดจักทางออกเลย
เงาเฮ็ดหยัง เนาะนะ
เฮ็ดหยังพันมอง
เฮ็ดอันนี้นั่น
เอารถคันมันเฮ็ดกินนะ
หอมเด้อ
ไปพันมองพาไป
เฮ็ดไข่ได้มั้ย
ใครบ่ เฮ้ยพันมองกูได้ยินเขาว่ามึงท้องบ่เฮ้ย
พูดได้ว่า
อ๋อเขาว่าตัวเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อนายเนาะ ส่องไม่พออยู่
ฮะ
ส่องไม่ได้พออยู่เนาะ
แม่นบ่ จักเดือนแล้ว
โอ้ยมีทันได้ไม่ได้นะพูดได้ว่าเขาได้เนาะ
อืม ไปไปตามพันมองไปเด้อพี่น้องจ้า ลงทางแล้วตอนนี้นะ
เห็นบ่เฮ้ยแหละ
เฮ็ดหยังอีแหละ
นี่นะมึงเห็นกัน
มีแต่บอนเขาเก็บเผือกบ่เห็น โอ้ยพี่น้องเอ้ย หาเฮ็ดนี่บัดหมู่มาแล้วได้เต็มตาเต็มบุงเมื่อ
ไม่มานี่เฮ็ด
ออกแล้ว
ที่น่าก็หายหิวน้ำหิวข้าว ลำมึงดูสมก่อนหนึ่งเทื่อเทื่อหูทางออกเขาว่าตัวลำเสียงที่ดี
บอก
มันแม่นอีหลีบ่ ลำบ่จบก่อนก็ได้สม
นะ
มันเป็น
บ่อยเลยสิพ่อบ่ได้อารมณ์ที่ร้องเพลงนี่บ่
อ่ะลองมึงดู สม
มันรถ
เห็นบ่เจ้
ยังบ่เห็นอยู่จ้ะอ้าย
อีหยังคะ
ก็เป็นดอกใจจังอ้ายว้ายฉันได้เห็ดค่ะ
อ้าว มันแม่นเฮ็ดกินอยู่บ่อันนั้นคือดำปื้อๆอยู่คะ
ดอกใหญ่เนาะค่ะ อุ้ ยดอกเดียวแล้วก็พ่อแก่งนะจ้า ได้อยู่บ่ทั้งนั้นนั่น เมื่อเดี๋ยวมาให้กินน้ำเด้อเราได้เห็ดดอกใหญ่
เฮ็ดดำเนี่ยเฮ็ดหยังอันเนี่ย
สิกินน้ำอยู่บ่
ฮะ
ฮะ กินน้ำอยู่บ่
เฮ็ดเบื่อบ่จ๊ะเฮ้ยเอามาเบิ่งก่อนเฮ้ย
บ่ เฮ็ดทาน
เฮ็ดยังจะสิใหญ่กะดอกเบี้ย
อืมเก่ง
บ่กล้ากินดอกค่ะเงินเฮ็ดเดือนห้าดอกเดียวเพ้อเวออยู่เฮ็ดกำผ้ากำพ้อยก็สิเอามัน
เหลือใจบ่ได้เฮ็ด เตะดิ่มได้ดอกเดียวนี่โอ้บ่เอาดอกให้มันซะมันบ่ได้เฮ็ด
มันบ่ได้บ่ เออ เธอก็เสียสละเนาะใจดีใจกว้างแม่ใหญ่เงินนี่
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยไปน้ำทางเมือ ร้องเพลงนะโอ้ยเพื่อสั่งบรรยากาศจักหน่อยจริงเงิน เอา ตบมือให้ละเด้อนี่เด้อเป็นกำลังใจให้ละบลาบลาพี่น้องจ๋า ให้เจียงเงินร้อง
อ่า
เอาเพลงหยัง
เพลงแบบนี้คือบอก พวกเขาจ้ะ เขาหักพวกเขาบอก น้องติดน้ำเพียงไว้รุ่นแต่ว่าอันนี้นะ ไม่ใช่ชมนั่น
เสียงปืนลั่นป้างเนี่ยเลย
ลองแต่เพลงเดียวนะแต่ว่าเบื่ออีอย่างเงี้ย
เพลงหยังซะ
ลองเพลงอย่างนี้ชอบจ้ะ
เขื่อนลำเปล่า
โอ้เขาฉากเล่น
อืม เจงเงินจ๋า
สายลมเดือนสิบสาออกช้าช้าพัดมาตึงตึงหัวใจเศร้านาคนหนึ่งเข้าคิดถึงนาคนไกล ลมพัดแห้งสะเทือนไปหมดหัวใจ
วันนี้เมื่อยจักดีพี่น้องจ๋า
เอาเขาเคยไว้เอิญวันนี้เอิญว่าสายลมซา ซาอย่างน้อ
เฮ้ย
สายลมจี
รถแห่มาแล้วทีมฮอกกาต้ามาจัก
ว้ายรถแห่มาเลยมา พี่ชายรถแห่ เสียง เสียงอ้วกไปรถแห่ อาจารย์ไปรถแห่
ตีอะไรกะตานี่บอกกินเฮ็ดกะสร้างเนาะเอารถแห่
ใส่บวกกันพัน
ออกมาแต่ป้าเลยพี่น้องเอ้ย ในเงินคือคอตกถึกว่า
แห้งหิวเฮ็ดจะบ่ได้ข้าวก็หิวเดี๋ยวนี้นะ
หิวกะหิวข่าววะ
โอ้หิวข้าวเดี๋ยวนี้นะ
สมคือยิ้มแป้นนี่บ่ได้หิวบ่สม
เป็นอะไรอะโต พร้อมหิวข้าวอยู่
สวัส
ฮะ
บ่ได้หิวสมนะ
มาดังๆเลย
ยิ้มไป
ฮะ
ค่ะ
เรื่อย มันเมื่อยเลยเด้
คนสวยนี่นะคะ
คนช่วยเปิดเบิ่งด้วยหมวกนะเฮ้ย
คนสวยนะคะคนสวยประเทศลาวบ้านน้ำแข็งนี่ค่ะสวยที่สุดในโลกเลยนะคะเนี่ย ดูสิ
อืม
ดูสิเดินสวยสำไหนคะสวยนะคะ
เออ ออกมาเบิ่งกระต้ากันละพี่น้องจ๋า ว่าไผสิได้หลายกว่ากันเนาะ
เตะที่บอก
ห่วยยายเงินเจ้าเฮ็ดหยังตาบ่มีคุณค่าหรอบ่คะ
มันบ่มีคนการบ่ได้เฮ็ดนะหมู่เบิ่งแน่
โลกนี้เจอเจอ
เบิ่งแน่หมู่นั่นได้เสียวๆเจ้าของน่ะบ่ได้
มันอ่อนแล้วนะ
อืมเฮ็ดนะอ้าวทั้งไผเป็นทั้งไผจับไปยังนี่อันนี้ทั้งผู้ใดนี่นะ ทั้งเจ้าบ่ว้ายยายนี่ละมักมักเล่นหูเล่นตาเล่นกล้องอีนี่นี่ไม่เที่ยวพี่ก็มีเขาป้าก็
เออ น่ายัง
ทั้งสมน่ะคือปิดเมียนคักแต่สม
เปิดเปิดแน่
มีดิ
คนสวยคนสวยนะจ๊ะนี่คนสวยนะจ๊ะ
เออเฮ็ดกับเรื่องสวยงามเฮ็ดล่ามัน
อืม
อืมเฮ็ดกับงามคนกับงามงามได้นั่นน่ะเป็นธรรมดาได้นั่นเลยค่ะสมยิ้มใส่กล้องมันดูจักบาทถ้ายิ้มนี่แห้งบ่เว้าได้นั่นน่ะ
งาม อันนี้นะแล้วได้ได้ลักตังไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันสิบอกนะล้านน่ะอายุเท่าไรสมเจ้านะ
เท่าไหร่ สี่สิบเอ็ด
ฮะ สี่สิบเอ็ดผัวน่ะเท่าไรเฮ้ย
เช้าหาบอก
ผัว
อันนี้มันเป็นความผิดแล้วบอก
สามสิบบอก
บอกกูได้ยินเขาว่าตะกี้น่ะเช้าหนึ่งในชม
แม่นบ่ เช้าเอ็ดหนึ่งแม่นบ่ผัวจะน่ะ
ว่าหันสาวเอ็ดปีแล้ววันนี้มันนี้นะมันมันมันหอดแล้วสามสิบนั้น
ฮอดแล้วบ่
อืม
เอากันจักปีเลยค่ะสาม
ฮอดจักปีแล้ว
มันเยอะหอดสิบปีแล้วไม่แป้งพอได้เอาโหกระทบกันเอากันหมาเนี่ย
เอาได้เด้อบ่ข่อยยังบ่ทันได้
สิบปีแล้วบ่
ได้
นี่
จะอย่าว่าโพดแล้วสมลูกข่อยห่างกับสิบสองหนึ่ง
อืม
เว้าหลายอ่ะหลาย
เอา
โตคือบ่ทันได้เห็นจัดงานเฮ้ยจัดงานหนักวะสม
จะจะเว้า
เป็นงานเนี้ยมัน
เปิดแน่เขาเห็นในสวยกับสวยบางนี่น่ะ
งานแต่งน่ะนะ
อืม
งามกับงาม คนน่ะงามกับเทได้เลยนะ
จัดการให้นะคะ
เออ
หอด
ไผสิหาได้สำหรับผู้บ่าวสำน้อยฮะได้เด้อ
เนาะ แม่นคนได้เงิน
ขนาดสั้นนั่นกับสวยคือกันที่สั้นยังบ่ได้ค่ะ
ขนาดได้เงินอึมกว่าแล้วยังบ่ได้เนาะผัวน้อยนะยังได้
เออ เออ นี่ถามมึงแน่นี่นะ
ถามมึงนี่ว่า มันก็ต้องมีเคล็ดลับของไผมันแหละเนาะสมเนาะ
มีมีเคล็ดมีเคล็ดลับจะร่วมกันแต่จะว่านั่นใดสมเข้ามาน้ำหรอบ่
ได้ไม่แข่งเข้าเลย
เขาว่านั่นใดลบกันในโทรศัพท์หรือว่านั่นใดเดี๋ยวนี้นะ เปิดหน้าเปิดตานี่เขาบอก
อันผู้สัมผัสนะก็ได้
เอาอัน อันข้าสั้นเขาก็บ่เห็นหน้าเขาก็สิรู้ว่าซาบูซาน้ อยบ่ได้น้ำแทงเฮ็ดไปลอยอยู่เฮ็ดในใดสนาม สภาพแน่
ว่าหาเห็ดเมื่อยังมีอารมณ์อีกได้พี่น้องจ๋า
คุย อันคุยกันแนวใดกับผัวน้อยนั่นจังได้ผัวน้อยนั่นบอกเคล็ดลับแน่
มองจอดรถเด้อจ้า ออกมาแล้วสิพากันเมื่อล่ะ
บอกเคล็ดลับหน่อยดิ
ห่วยได้เงินเซาซีถ้าอยากหาผัวใหม่บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
เพื่อจะได้ผัวน้อยน้ำเขาเหรอ
แน่อยากได้เคล็ดลับหาผัวน้อยเลย
บัวมันตาแล้วมันจะป้า
ว่าโหตะพูเตะออกไปเฮือนบ่เมื่อย หาเฮ็ดก็บ่ได้เตะฉิบลง เฮือนนะ
หาเห็ดกับบ่มานบ่
ตาเป้านี่นะเตะฉิบกับเป้า
โอ้ยมุนละบ่น้อบาทนี่นะ ก็สิไปเก็บเอาดอกตาล อย่ามันหาย
นี่มันให้บ่
บ่ได้สู่คนคุณสมในคนสมคนสวยนะพุ่นเด้อค่ะพุ่นเด้อค่ะพุ่น
สมศรีจ้ะ
พุ่น
เฮ้ย
จะเดี๋ยวคนห้องคนได้ <laughs> นอนนอนดอนตัวนี้นะรู้จักว่าจะคนห้องอัน
เออ
วันนี้พี่น้องลอยเด้ว่ากระปุกน้ำกินมันแล้วกระปุกแมงขี้นูนทั้งพระเด้นี่นะ
อันนี้ของของไผ่ไผ่ไผ่จ้ะ
เออ เฮ็ดนะมันแน่นี่เฮ็ดดำเฮ็ดกำก็ได้นี่นะ
ได้
พักกันลอยแล้วสิพักกันมือแบบนี้นะ บ่ได้คุ้มค่าน้ำมันหรอก
มันมีเท่าไหร่เนี่ย
เออสิเข้าตลาดบันดงบ่
เออ
อืม เขาไปซื้อมันบ้าอยู่บ่ อืมข่าวบ่เคยจม ฮะ
ให้บ่เดี๋ยวนี้นะถามไม่ซื้อกับให้บ่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่จะเข้าไปเล่นเลยตลาดบันดงก็ไม่จะเข้าไปเที่ยว
ให้นะที่ได้เลย
ชวนไปตลาดซื้อกับให้บ่
เอาใครยังว่าเป็นวัดใครยังว่า
ให้บ่สม
ปวดนะ
พี่น้องจ้าสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่แขงในเด้อขอขอบใจ